อรหังพระท่านหังอาจารย์พระท่านมาถ่าอาจารย์มากก็พระท่านได้ล่าพาจะไปใส่เด้อ
อันนี้ก็รอรดน้ำมนต์นะคะ
ใจเย็นๆ เพิ่นไปฮอดใส่ฮอดบันย่างมุนติ
มารอรดน้ำมนต์จาก พระนะคะ
ฮอดสร้างน้ำหมอพวกสร้างเพิ่นอยากฮอดเป็นสิริมงคล สร้างหูจักความเป็นมงคลมื้อนี้เฮาแห่ พอแห่รอบหนึ่งสร้างก็วัดดีให้แห่รอบสองสร้างก็วัดดีแห่รอบสามก็วัดดี
พี่รักพี่รัก
ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อมงคล
ทำความเคารพก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เราจะให้มงคลเป่าก่อนนะคะ ดึงก่อน <laughs> เป่าน้ำมนต์นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ โอ้ เพราะวานนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้
ของขี้ให้ขี้จังไรอย่ามากำมาเกินเด้อบริเวณพื้นที่หม่องนี้เด้อ
น้องขุนมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะคะ
ฮอดนาสร้างแล้วโหอีกมันก็น่าเฮาโอ้ โอ้ยพอใจภาพยางท่าท่าในที่ฝ้าวไปใส่ บ่ท่วมหลอกน้ำพ่อคนนี้ผู้น้อยนี่
ค่ะ
ปัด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 เอ้ย น่า กัน เดี๋ยวตัวหรอกไม่ผู้ใดจะพ่อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฮัลโหล ปิดเครื่องเสียงก็ลาบัดนี้ ไปปิดเครื่องเสียงก่อน มื้อนี้ผู้ขามาจากเมืองมันเงินมันทองมันคำ
เราจะทำพิธีขึ้นบ้านนะคะ
ได้ยินข่าวลูกหลานเฮ็ดเฮือนไม้ใส่หญ้าเต็มน้ำเนียบล่ำคำเบิงสามรอบแล้วเสนียดจังไรสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเสนียดจังไรบ่มี มีแต่แนวดีๆ ที่มาวันนี้ได้ขาทาสบริวารงูกล้วยต่างมาเพชรนินจินดาแก้วเห็นเงินทองได้มาเมิดคกเมิด เคาะเข็นเว้นหายบ่มาดอกเสนียดเสียจังไรบ่มาแต่แนวดีๆบัดนี้ที่ไปขึ้นบ้านขึ้นเฮียนได้บัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะท่านแจ้งให้พี่น้องที่อยู่ข้างล่างช่วงพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเช้าคนกำลังฉันอยู่ไข่ขึ้นมาผูกแขนเด้อ อรหังพระท่านหังอาจารย์พระท่านมาถ่าอาจารย์มาก็พระท่านได้ล่าพาจะไปใส่เด้อ
อันนี้ก็รอรดน้ำมนต์นะคะ
ใจเย็นๆ ไปฮอดใส่ฮอดบันย่างมันตี
มารอรดน้ำมนต์จาก
ฮอดสร้างน้ำหมอหกสร้างเป็นอย่างฮอดเป็นสิริมงคล
พระนะคะ
สร้างหูจักความเป็นมงคลเมื่อนี้เฮาแห่ พ่อแห่รอบหนึ่งสร้างกวัดดีให้แห่รอบสองสร้างกวัดดีแห่รอบสามกวัดดี
พี่รักพี่รัก
ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมือมงคลลูกหลานขึ้นเฮียนใหม่
อะไรก็
เราขึ้นเฮียนใหม่ใส่สันไทยเต็มใส่หยาเต็มเป็นมงคลแล้วล่ะมื้อนี้เป็นสิ่งที่ดีที่งามญาติพี่น้องมาซอยการซอยงานอย่างดี บัดนี้ผมจะแจ้งพี่ ไปล่ะ แต่ถาอาจารย์ก่อนจะเพิ่มหัง
ต่อไปก็จะเป็นพิธีการ รดประพรมน้ำมนต์ใส่บ้านหลังใหม่นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ตายแล้วตายแล้ว แล้ว ทำความเคารพก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เดี๋ยวจะให้มงคลเป่าก่อนนะคะ กินก่อน <laughs> เป่าน้ำมนต์นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ โอ้ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะคะ เปียกกันทั่วหน้าเลยค่ะ ลุงขุนเป่าอีกรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยนะคะ เราจะให้ เคาะบ้านนะคะ
เอาซื้อเอาบ้านเลขที่นั่น ไปหาลอตเตอรี่ได้ไหม
ขอไหว้ด้วยนะคะร่ำรวยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เคาะบ้านนะคะปัด เป่าเอาสิ่งดีๆเข้าบ้านสิ่งไม่ดีก็ขจัดออกไปให้หมดนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
ตั้งกล้องคุณนั่ง ตั้งกล้องถ่ายรูปมันเขาติดทักต้นสั่งให้ เขาไปใกล้ก็ได้เขาไปข้างล่างก็ได้ ลุงนี่เขาไปข้างล่างก็ได้
นะคะ ขึ้นได้ไหมไม่ได้จังหวะ โชว์รอกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องสีดอขุนเงิน แล้วก็ช่องใหม่นะคะ ช่องช้างวัฒนธรรม คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ